อืม สุดๆ น่ากินสุดๆไส้กรอกอีสานไก่ทอด
It's okay.
เห็นคนนอนที่พื้นหนึ่งคน คนไหนเริ่มกินอยู่ครับ ทำไมคิ้วถึงอยู่ตรงนี้อ่ะทำไมคิ้วไม่ขึ้นอย่างนี้อ่ะ ไอของในร่างกายเราอ่ะมันต้องทำอะไรให้เราแบบใช้ชีวิตได้
ไม่ช่วยอะไรเลย
มันช่วยอะไรอ่ะ
ไม่ช่วย ไม่ช่วย
พายุมา ดูความแรงของลมโอ้ ตอนนี้ ยังไม่เที่ยงเลยมืดเหมือน6 โมง
ดู
ทำไรลูก
ดูการ์ตูนค่ะ
อย่าไปบังอ๋ออย่าไปบังครับโอ้
ไฟตก
เริ่มมีบรรยากาศเป็นบ้านผีสิงแล้ว
เย้อะไรล่ะ
แม่ทานข้าวแม่นี่ใส่ชุดเป็นแบบ princess ครับวันนี้ เข้ากับธีม วันเสาร์ก็เป็นวันที่เราไปไหนไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเป็น Family Time
ค่ะ หาอะไรทำ
หาอะไรทำจริงๆช่วงนี้จะค่อนข้างยุ่งก็มีไปดีลกับลูกว่าแบบบางวันพ่อติดจริงๆแต่วันนี้เป็นวันที่เราอยู่บ้านซึ่งแบบอากาศดีมากครับอากาศดีมากสดใส แจ่มแจ้งโอเคเดี๋ยวเราจะทำของเล่นกับจินกับเรนนี่
มีอะไรให้ประดิษฐ์กันนะคะ
อันนี้เป็นห้องที่เรายังไม่ได้ถ่ายลงเนาะไม่รู้ตุกถ่ายลงไปยังนี่สวยไหม เอาจริงห้องนี้ทำมาเมื่อก่อนมันเป็นหลังบ้านทุบใหม่แล้วก็ทำปีนึงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลย
ใช้บ้างใช้เป็นบางมุม
ใช้บ้างแต่หมายถึงว่ายังไม่แจกจัดเสร็จเลยไง
อ่า
Hello.
มาพร้อมยังลูกอ่ะ
Can I have one glue?
อันนี้
ได้อยู่แล้
ฮะอ่ะ อันนี้
ว
แต่เรนนี่เอาอันนี้ไปที่โรงเรียนอันนี้ได้ไหมคะ
เป็น ได้ได้ลูกได้ได้ได้
ได้ค่ะ
เย
ครับ
้
นี่นะคะ
โอเควันนี้เราน่าใช้เวลาต่อพอสมควรเพราะว่ามันมี detail เยอะเกมนี้ก็เป็นเกมที่จินกับเรนนี่เนี่ยเล่นอยู่แล้วด้วยในคอม
โชว์ก่อน
mission คืออะไรที่หนูเล่น
ทำตาย
map มันจะกว้างมากก็เดินเก็บของเก็บอะไรไปสร้างเมืองสร้างบ้าน
สร้างเมืองได้ใช่ไหมคะ
พ่อจะเล่นกับจิน
พ่อจะต่อนี่กับจินอันนี้เป็น Minecraft X กับ UHU อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อคุ้นเคยมากเพราะว่าตอนที่พ่อเรียนมหาลัยอ่ะพ่อใช้ทำโมเดลตลอดอันนี้เป็น Limited Edition เนาะอ๋อนี่ไง
ว้า ว
โอเคอันนี้ในเซตหนึ่งก็จะมีกาวกากเพชร
Yahoo!
yes อันนี้ glue stick นี่กาว
นี่
No such thing as
แท่งนี่มี8แบบอย่างนี้นะครับ
Steve.
ไม่รู้บอกมีตัวอะไรบ้าง
Skeleton. Zombie.
นี่ ดิฉันถ่ายไม่ทันค่ะคุณใกล้เกินไปค่ะ
Black person. Steve.
นี่อะไรนี่ตัวนี้อะไรดูสิ
อันสีดำ
อันสีดำ
โอเคอันนี้เป็น UHU นะครับ X Minecraft Box Set จะมีสินค้าลาย Minecraft ทั้งหมดก็จะมี8ลายหาซื้อได้ทาง UHU Official Shop เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Minecraft World กันนะครับโอเคเริ่มแล้วนะแกะมาแล้วโอ้โหเฮ้ยหนาว่ะก่อนอื่นต้องมีกรรไกรเนี่ยก็ไม่ยากลูกตัดตามรอยกระดาษแล้วก็ใช้กาวติด
ไปน่ารัก
นี่ถ้าติดออกมามันน่าจะเป็นอย่างนี้ เราอยากให้มันแบบเพิ่มเติมอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราอาจจะหาของที่บ้านเราที่มันพอมีติดต่อให้มันแบบนั่นให้มันได้อ่ะเริ่มเลยจินตัดดีๆนะ ไม่ตัดเล่นนะอย่างแรกคือตัดเป็นใบๆก่อนแล้วก็ลองทำแต่ละตัวก่อนมาช่วยกันทำตัวนี้ก่อนตัวหนึ่ง
Steve
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้เราตัดแขน
อ๋อ จินสอนพ่อถามจินว่านี่คืออะไรจินบอกอันเนี้ยคือมันคือส่วนของแขนนี่อ๋อเออใช่ใช่ค่อยๆลูกค่อยๆพ่อสอนไหม ใช้คนโคนมันจะง่ายมัน control ง่ายสิ่งที่ยากที่สุดคือตรงนี้ตรงมุมนี่แหละเพราะนั่นไอตัวเล็กนี่ยิ่งตัดยากเลยตัวเล็กนี่หมายถึงเรนนี่เนี่ย เรนนี่ไปไหนอะ
นี่วาดรูปอยู่ค่ะ
มันวาดรูปอะ เฮ้ย ไหนบอก Family Time ตัดกระดาษกันไงเวลาใช้กรรไกรตัดอะมันต้องระวังนิดนึงถ้าไม่ค่อยได้ตัดนะมันจะแบบวืดตัดปืดไปแบบเลยอย่างเงี้ยเป็นไปได้แต่ว่าการที่เราสอนเด็กๆทำหรือว่าให้เขาลองทำอะผิดพลาดไม่เป็นไรหรอก
We love to ตัดกระดาษ
หนูชอบเหรอเพราะอะไรอะ
เพลิน
แล้วอะไรที่ไม่ชอบสุดในการทำพวกแบบโมเดล
ตัดกระดาษตัดกระดาษ
เอ้าแต่มันเพลินเหรอ
อือฮึ
แล้วหนูรู้ว่าการตัดกระดาษสอนอะไรหนู
Patience.
จริงตอนสมัยพ่อเรียนนะพ่อทำเยอะมากเยอะจริงๆเยอะแบบเยอะจะอ้วกอะลูก
Ta-da!
เห็นแล้วเหรอเฮ้ยเร็วเว้ย
อันนี้คือตัวอะไรอะคะ
I think it's the ขา
หืม
โอเคมาตัวช่วยมาแล้ว นี่มาช่วยแล้ว
I cut it a butterfly before. You cut a butt?
อย่าตัดสีขาวๆนะไอ้นี่เอาไว้ติดกาว
A butterfly. I know, I know. ที่เขามีหนวดด้วย
เขาเป็นผู้ชายมีหนวดหนูรู้ไหมว่าทำไมผู้ชายมีหนวดผู้หญิงไม่มีหนวด
ว่าเขาเป็นผู้ชาย
นั่นแหละทำไมล่ะทำไม
ว่าเขาเป็นผู้ชาย
ใช่ ใช่แล้วทำไมหนวดถึงแข็งอ่ะ งั้นพ่อถามเอางี้ถามคนดูดีกว่าคนดูด้วยดีกว่าเส้นผมเส้นขนในร่างกายมีเพื่ออะไร
จะได้สวย
ก็อาจจะเป็นสาเหตุของปัจจุบันว่ามีผมแล้วมันจะ
ตอนร้อนทำ
ดูดี
ผมแบบนี้ได้
นั่นคือเรื่องของแฟชั่นพ่อคิดว่านะผมเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิของหัวเราไม่ให้หัวเราเย็น ใช่ปะวะ
โห
ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะคิ้วคิ้วทำไมคนเรามีคิ้ว
คนไม่มี คิ้วก็ได้
พระไงพระโกนคิ้วออกทำไมคิ้วถึงอยู่ตรงนี้อ่ะทำไมคิ้วไม่ขึ้นอย่างนี้อ่ะทำไมคิ้วไม่ขึ้นอย่างนี้อ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะหนูลองคิดดิทำไมไอของในร่างกายเราอ่ะมันต้องทำอะไรให้เราแบบใช้ชีวิตได้ทุกอย่าง
ไม่ช่วยอะไรนะ
มันช่วยอะไรอ่ะ
ไม่ช่วย ไม่ช่วย
เฮ้ยนี่ผมไม่ช่วยช่วยไหมตัดตรงไหนของเรา
ตา
เก่งมากโอ้ยนี่เก่งมากเอ้ยผู้นี้ตัดเก่งเว้ยพอจะเฉลยแล้ว
ไม่ช่วยอะไร
มันช่วย มันช่วยเหงือกเข้าตาแสบไหม
อ๋อ
มันช่วยอะไรอ่ะตอบ
มันช่วยให้ไม่เหงื่อ เข้าตา
เหงื่อมันมาโดนคิ้วปุ๊บมันก็มากันคิ้วไม่ให้เหงื่อเข้าตา
แล้วถ้าเกิดเหงื่อเป็นแบบนี้
เหงื่อมันไม่ไหลขึ้นข้างบนหรอกนอกจากหนูนอนอย่างนี้เพราะฉะนั้นเส้นผมในร่างกายเส้นขนในร่างกายเรามันมีฟังก์ชันทุกอย่างใช้กาวแท่งทาเลยประกอบเลย
จินจะใช้ตัวนี้ค่ะ
I love the Enderman.
เฮ้ยนี่ตัดเร็วแฮะ ห้องนี้เป็นห้องที่ดีมากห้องหนึ่งเลยนะถ้ามีทีวีนะห้องนี้อยู่ยาวเลย
เอาทีวีใหม่ดีกว่า
เอาทีวีใหม่ ซื้อทีวีมาไว้ห้องนี้เหรอ
เอาอีกแล้วเหรอโอเคพ่อจะประกอบตัวนี้แล้วนะพ่อจะลองใช้กาวนี้ดีกว่าลอง
Oh my gosh the head.
เออได้หัวแล้ว อ๋อมันเป็นกาวน้ำๆแบบนี้เนี่ยเป็นน้ำ
Oh, you're so dumb.
เลย
เสร็จแล้ว
ไหน นี่ตัวอะไรเนี่ย
It's a sheep.
อ๋ออันนี้ใช้อันไหนคะ
I'm using sheep on sheep.
ไหนอะ
จะใช้กาวลายชีฟ
เก็บ
พ่อต่อต้นไม้ไหม
ไม่อ่ะงั้นพ่อต่อต้นไม้เป็นฉากก่อนก็ได้พ่อขอใช้กล่องนี้เลยได้ไหม
Look, it's Steve.
เฮ้ยพี่เหว่งเลยอ่ะ
ไหนดูดิ
แม่ไปนั่งช่วยดูสิ
แม่ไม่ถนัดแม่ถนัดทำขนม
อ๋อแม่ถนัด
I love this.
แม่ประดิษฐ์ไม่เก่ง
พ่อโปรเพราะพ่อเป็นสถาปนิกเก่าทำโมเดล
ก็ไม่ได้โปรเรื่องตัดกระดาษนะ
โปรอ่ะตุ๊ก
เฮ้ยเรนนี่ตัดกระดาษเก่งขึ้นเยอะเลย
ใช่ ตอนนี้เขาแบบโปรแล้ว คนนี้ยิ่งคล่องเลยคนนี้มือจริงกับกรรไกรอ่ะเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันอ่ะ
ดูสนุกนะเดี๋ยวตุ๊กไปทำขนมให้
เออตุ๊กหิว
No, Steve.
เดี๋ยวเตรียมข้าวพี่เหว่งก่อนเมนูยอดฮิตคิดอะไรไม่ออกก็กินส้มตำแล้วเราเป็นคนที่ทำส้มตำไม่เป็นด้วยพอมีส้มตำก็ทำให้พี่เหว่งกินผักเยอะขึ้น สุดๆน่ากินสุดๆไส้กรอกอีสานไข่ทอดไปเสิร์ฟคนทำงานกลุ่มอยู่3คนเขาสนุกกันนะ ใช้เวลากว่าที่คิดนะคะเพราะว่าตัว character เขาเยอะ เราได้กี่ตัวแล้วบอกมาสิ
Not now.
ฉันมีความเครียดอยู่
รู้เลยว่าอย่าเพิ่งชวนคุยเกิดอะไรขึ้นไม่พูดไม่จา หา prop เหรอ
ไม่มีใครพูดกันนะ
ไม่มีใครพูดกับฉันเลย
ปึ๊บ
ทุกคนยุ่งอยู่
โอ้หัวแกะเสร็จแล้ว ยากชิบเป่ง
นี่หัวแกะโอ้โหใกล้ไปไหม
No. พ่อคะต่อสตีฟได้เลยหรือยังไม่เสร็จ
อย่าเพิ่งลูกเราทำให้มันครบตัวก่อนเดี๋ยวแขนขาก่อน
เหลืออะไร
Just wait for the other arm.
อ๋อขาดแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นฉากเดี๋ยวเราต้องมาประกอบกับฐานเพื่อยึดฉากแล้วก็พื้น
เล็งเล็ง
กล่องนี้พี่ก็จะไม่ให้เสียประโยชน์ที่ไม่ได้ใช้พี่จะกล่องนี้มาตัดมันก็จะประมาณไหน นี่ พ่อต่อแบบนี้ไง3 ชั่วโมงน่าจะเสร็จถ้าเราร่วมมือกัน มันจะออกมาแบบ เท่ๆหน่อย
เสร็จแล้ว
เสบียงมาแล้วตอนนี้ใกล้ความจริงแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งแล้วก็ให้เรนนี่เป็นหน่วยเสริมสัตว์จิ๋วเราจะแบบเหมือนสร้างเรื่องมันเพิ่มขึ้น
It's okay.
เวลาทำงานบอกจินว่านี่คืองานกลุ่มงานกลุ่มวันนี้ไม่เกี่ยวกับแม่เพราะแม่ทำอย่างอื่นแล้วแม่ก็มีเรื่องอื่นต้องทำเยอะวันนี้เราชิลกันอยู่3คนจะออกมาสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปรอดูกันหมดส้มตำนี้ลุยต่อเสร็จเลย เราเริ่มเห็นแดด
No, it's not the yo.
ที่ แดดบ่ายแล้วก็เห็นองุ่น เห็นมาม่าเห็นคนนอนที่พื้น1คน วันนี้หลังจากตัดหัวแกะเสร็จพ่อช่วยต่อเขาก็มาเริ่มกินคนไหนเริ่มกินอยู่ครับ อันนี้คือมาม่าใส่กุ้งซึ่งกุ้งหมดไปแล้วต่อด้วยองุ่น
You mean it?
อันนี้คือจินทำมาก้อนนี้พ่อมันตัดขาเพิ่มวิหัวหลุดจริงมันสามารถติดอย่างนี้ได้ให้มันหันหน้าได้ เสร็จไปตัวหนึ่งกับแกะขายังไม่ต่อ
ที่ตัวแกะรอต่อขาอยู่ไง
นี่ฉาก เดี๋ยวเราจะตกแต่งเพิ่มลุยต่อลุยกันต่อครับลุยกันต่อครับ
Again, I built Steve. <laughs>
ค่อยๆนะลูกแต่อันนี้ไม่เกี่ยวหนูอย่าไปปนกันเดี๋ยวงงนี่ของพี่จินนี่ของพี่จิน
I like the wool.
คืออะไรอ๋อขา สี่ขานี่ไงอ๋อไม่ธรรมดานะเนี่ยงานนี้ยาก
1 2 3เสร็จแล้ว
Mommy, do not.
วันนี้ก็เสร็จแล้วใช้เวลาไป4 ชั่วโมงกว่าเราตั้งชื่อผลงานนี้ว่าอะไรดี
Minecraft dinner.
อันนี้ถ้าเกิดใครอยากร่วมสนุกสามารถร่วมเล่นกิจกรรมได้นะครับ UHU Thailand มีกิจกรรม Craft My World ประดิษฐ์ Paper Craft ส่งผลงานเข้าประกวดก็มีสิทธิ์ที่จะรับของรางวัลมากมายนะสำหรับแฟนเพจ Little Monster นะครับ เมื่อซื้อสินค้าทาง UHU Online Shop พร้อมใส่โค้ดด้านล่างรับส่วนลดพิเศษ 20% ไปเลย สามารถดูรายละเอียดกิจกรรมได้ที่เพจ Facebook UHU Thailand ครับ คือมันมีขนมเค้กอันหนึ่งที่เป็นโมเดลของเรนนี่เอามาตั้งหมาป่านี่เอามาทำอะไรคะ
อยากกินเค้ก
แล้วคนนี้เขาจะทำอะไร
ฆ่าหมาป่า
<laughs> เขาจะแย่งชิงเค้กกันไงก็หนูเอาเค้กมาแปะไว้อย่างเงี้ย
นี่
คุณชอบตัวไหนสุด
ตัวไหน ตัวไหน
No this.
อ๋อ
คือเรนนี่เขาไปเอาอันนี้มันอยู่ในกล่องเซตอะเขาก็ไปตัดอันนี้มาช่วยทุกคนหน่อย
โอ้มีกาวด้วย
นี่มีกาวด้วยกาวยี่ห้ออะไรลูก
ยูฮู